Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับการติดตั้งจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยก็บอกได้เลยว่าในจังหวะเวลาอย่างนี้นะครับจอ Android เป็นสิ่งที่ยอดนิยมแล้วก็ฮิตมากๆเลย ซึ่งจอ Android จาก MICHIGA ของเรานี้นะครับก็จะมีความพิเศษมากกว่าจอ Android จากท้องตลาดทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแล้วก็เป็นจอ Android ที่มีสเปคหลากหลายเลย ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาทำการติดตั้งนะครับจอ Android เข้ากับรถรุ่นหนึ่งครับเราสามารถเห็นรถรุ่นนี้เนี่ยได้ทั่วไปตามท้องถนนเลย ซึ่งสำหรับในรถคันนี้นะครับเป็นตัว TOYOTA FORTUNER ในรุ่นที่เป็น TRD นั่นเอง ซึ่งสำหรับในตัวรถที่เป็น TRD อย่างนี้นะครับทาง P1 Car Audio ของเราเนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้ติดตั้งเข้ากับรถรุ่น TOYOTA FORTUNER ที่เป็น TRD เนี่ยหลากหลาย 10 คันแล้วแหละครับ ก็บอกได้เลยว่าสำหรับในรถรุ่นที่เป็น TRD เนี่ยนะครับจะมีความพิเศษนะฮะในการติดตั้งมากกว่ารถรุ่นธรรมดานั่นเอง ซึ่งทาง P1 Car Audio ของเราก็มีความชำนาญในตัวรถ TOYOTA FORTUNER TRD ตัวนี้แหละครับ ซึ่งสำหรับในตัว TRD ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นเดิมเนี่ยจะเป็นตัวจอนะครับมาพร้อมกับลำโพง JBL ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนตัวจอเดิมของตัวรถนะครับให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L8 Series RAM 6 ROM 128 รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับตัวจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L8 Series เนี่ยทำงานร่วมกับลำโพง JBL จากในรุ่น TRD ทำงานร่วมกับ control พวงมาลัยทำงานร่วมกับระบบเดิมของตัวรถ การใช้งาน Apple CarPlay การใช้งานแอปพื้นฐานเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับ ตัวรถ TOYOTA FORTUNER TRD คันนี้ก็ได้ติดตั้งจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L8 Series เข้าไปแล้ว ทุกคนจะสังเกตได้ว่าหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นเมนูที่มีลักษณะที่แปลกไปนั่นเอง ไม่เหมือนจอ Android ธรรมดา เพราะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสาธิตการใช้งานในส่วนของระบบที่เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ล้ำมากๆในจอ Android นะครับ นั่นก็คือ Apple CarPlay นั่นเอง ผมได้ทำการเตรียมโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายชาร์จเข้ากับช่อง USB ของตัวเครื่องแล้ว วันนี้เราจะมาทดลองการใช้งาน Apple CarPlay ในจอ Android กัน ซึ่งการเชื่อมต่อนะครับ พวกข้อมูลและแอปต่างๆ เนี่ยก็จะมาจากในมือถือ iPhone เมื่อกี้นี้นั่นเองครับ แอปแรกเลยละกัน โทรศัพท์มือถือครับ การโทรล่าสุดนะครับ รายชื่อ การกดเบอร์โทรที่หน้าจอนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการอิงข้อมูลมาจาก iPhone เมื่อตะกี้นี้นะครับ หรือว่าในส่วนของแอปแผนที่จะสังเกตได้ว่ามี Apple Map นะครับ Google Map Apple Map กันก่อนเลยละกันครับ กดค้นหานะครับ สามารถพิมพ์ได้นะฮะ เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวครับลองนำทางกันหน่อยเลยแล้วกัน โหเร็วจริงๆเลยนะฮะ เราสามารถปิดเปิด Siri จากตรงนี้ได้นะครับเป็นเสียงของ Siri ฮะ
มุ่งหน้าทางทิศเหนือบนซอยลาดพร้าว 87
ปิดไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย Siri จะพูดไม่หยุดเลยนะฮะเวลาที่เราทำการนำทางเนี่ยเรามาลองดูในส่วนของอีกแอปหนึ่งกันดีกว่านั่นก็คือในส่วนของตัว Google Map นั่นเองครับ สำหรับ Google Map เนี่ยเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ กดไมโครโฟนตรงนี้นะฮะ ไมโครโฟนอีกทีนึงนะฮะนี่คือไมโครโฟนและการพิมพ์ก็ยังทำได้ครับ สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มาแล้วนี่ฮะ กดเริ่มนำทางได้ นี่คือเสียงของตัว Google Assistant นะครับปิดได้ลองเปิดดูหน่อย Google Assistant เนี่ยก็จะมีการนำทางเหมือนเสียง Siri เมื่อกี้นี้เลยแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆนะครับปิดไปก่อน หรือว่าในส่วนของอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับคือการฟังเพลงผ่านแอป Music Streaming อย่าง Spotify หรือว่า Joox นะครับ ลองดู Spotify กันหน่อยแล้วกัน เบาเสียงนะครับหรือว่าเพิ่มเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้ หรือที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลื่อน track ได้นะครับ เลื่อน track ผ่าน control พวงมาลัยได้ด้วยเช่นกันครับเนี่ย อันนี้นะฮะมีการเปิดประตูนะครับผม ที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นรูปเปิดประตูอย่างนี้เลย ปิดไปก่อนนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของแอป Music Streaming อย่าง Spotify นะครับ ในส่วนของหน้าเมนูหลักนะครับทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นการทำงานรวม นั่นก็คือในส่วนของตัว Spotify และ Google Map ที่ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปนะครับ กดเริ่มเพลงจากตรงนี้ได้ฮะหรือว่าเลื่อนจากนี้ได้ เลื่อนเพลงได้นะครับจากตรงหน้าจอนี้เลย หยุดกันก่อน หรือว่าในส่วนของแอปอื่นๆนะครับอย่างเช่น LINE ครับ
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
เวลาอยากติดต่อใครเนี่ยก็บอก LINE ไปเลยนะครับหรือว่าในส่วนของแอปประชุมอย่าง Microsoft Teams WebEx Meet Zoom นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้เป็นการโทรนั่นเองครับ การเปลี่ยนภาพ wallpaper นะครับมาตรงนี้ภาพพื้นหลังฮะ เลือกตรงนี้ได้ครับ ตั้งค่าปุ๊บ ภาพพื้นหลังก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่ก็คือการใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay ในจอ Android จาก MICHIGA นั่นเองครับซึ่งสำหรับ MICHIGA เนี่ยก็ยังมีจอ Android อีกหลายสเปคที่สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้สามารถสอบถามเข้ามาทางเราได้นะครับ
ผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L8 Series ซึ่งในตอนนี้เนี่ยสเปคนี้ก็ถือว่ามีความแรงอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงเลยแหละครับ และสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมของตัวรถ TOYOTA FORTUNER TRD ที่เป็นตัวจอเก่าเนี่ยให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA นะครับก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 หรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับจอ Android และเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับ ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับสเปคของจอ Android นะครับ ได้ที่ ID Line @PONE เลย และสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอชุดนี้นะครับ การรีวิวการใช้งานจอ Android ใน TOYOTA FORTUNER TRD ตัวนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ TOYOTA FORTUNER TRD ซึ่งได้ติดตั้งจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L8 Series ตัวแรงตัวนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ